สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับ เพราะผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับ แต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้เหมือนเดิมสำหรับทางพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หากใครสนใจไปลุยกันได้ครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ สามทีมที่น่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้าง ไปดูเลยครับ คู่แรกครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีวันนี้นะครับ ฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครับ ให้เชียร์ทีมชาติโปรตุเกสไปได้เลยครับ วันนี้เปิดบ้านเจอทีมอย่างสโลวาเกียนะครับสำหรับทีมชาติโปรตุเกสครับผลงานลงเล่นนะครับหกนัดหลังสุดนะครับปรากฏว่าผลงานโคตรดีเลยครับชนะคู่แข่งมาหกเกมติดต่อกันแล้วไอ้ในหกเกมที่ว่านี้นะครับยิงประตูใส่คู่แข่งไปยี่สิบสี่ลูกครับไม่เสียประตูเลยให้กับคู่แข่งแม้แต่ลูกเดียวนะครับโหดทั้งเกมรุกโหดทั้งเกมรับเลยนะครับวันนี้ผู้เล่นตัวหลักๆครับอยู่ครบนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับชาวเฟลิกราเฟลเลอานะครับเบร์นาโดซินวาบรูโน่เฟรนันเดสครับรูเบนดีอาสจาวกันเซโลนะครับนักเตะเหล่านี้ก็พร้อมที่จะลงเล่นในเกมค่ำคืนวันนี้นะครับวันนี้โปรตุเกสครับเปิดบ้านเจอทีมอย่างสโลวาเกียซึ่งสโลวาเกียครับผลงานโดยรวมช่วงหลังดีเหมือนกันครับห้าเกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปสี่นัดแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับคู่นี้ย้อนกลับไปดูสถิติ head to head ย้อนหลังที่เจอมาก่อนหน้านี้นะครับปรากฏว่าทีมชาติโปรตุเกสครับชนะไปถึงสี่นัดนะครับเสมอไปหนึ่งและก็ไม่แพ้เลยนะครับตลอดห้าเกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมาครับดูจากฟอร์มการเล่นณชั่วโมงนี้ดูจากสถิติ head to head ดูจากคุณภาพของตัวผู้เล่นก็ถือว่าทางทีมชาติโปรตุเกสดูดีกว่าพอสมควรครับดังนั้นเกมนี้โปรตุเกสเล่นในบ้านน่าจะสามารถชนะสโลวาเกียได้และจะเป็นการชนะมากกว่าสองประตูขึ้นไปครับคู่นี้เชียร์โปรตุเกสไปได้เลยนะครับ มาถึงในคู่ที่สองค่ำคืนวันนี้นะครับทีมที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับให้เชียร์ทีมอย่างฝรั่งเศสไปได้เลยนะครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับสำหรับทีมชาติฝรั่งเศสครับหกนัดหลังสุดในการลงเล่นผลงานนี้ถือว่าดีเลยครับชนะคู่แข่งไปห้าเสมอไปหนึ่งไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับวันนี้ตัวหลักๆลงเล่นกันได้ครบครับนำทัพโดยเกมรุกอย่างเอ็มบาเป้โอลิเวียชีรูครับอองตวนกรีซมันรวมไปถึงนักเตะอย่างอุสมานเดมเบเล่ครับจะเป็นสี่ประสานในเกมรุกมิดฟิลด์แดนกลางนะครับวันนี้เป็นชัวเมนี่นะครับจับคู่กับอาเดียงราบิโอนะครับเกมรับก็จะมีลูก้าเอลนองเดสครับเตโอเอลนองเดสโคนาเต้มีนักเตะอย่างทางฝั่งเบนชาแมงปาวาครับผู้รักษาประตูจะเป็นไมค์เมนยองครับชุดนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากครับทางฝรั่งเศสแพ้ยากด้วยวันนี้นะครับยกพลบุกไปเยือนทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับซึ่งเนเธอร์แลนด์ผลงานสี่เกมหลังสุดในการลงเล่นชนะไปสองแล้วก็แพ้ไปสองครับผลงานก็ถือว่ากลางๆนะครับยังเอาแน่เอานอนกับฟอร์มการเล่นยังไม่ได้นะครับตัวหลักๆวันนี้ของเนเธอร์แลนด์ครับจะนำทัพโดยดอนเยลมาเล่นนะครับนักเตะอย่างชาบี้ไซมอนครับนักเตะฟอร์มฮอตจากอาร์เบไลซิกและซีเฟนเบิร์กไวครับจะเป็นสามประสานในเกมรุกมิดฟิลด์แดนกลางครับนำทัพโดยมาเทนเดอรูนครับจับคู่ทางไรเดอร์นะครับวิงด้านขวาเป็นดุมฟรีวิงด้านซ้ายเป็นดาลี่บลินนะครับเกมรับมีทางนาธานอาเก้ครับเฟอร์กิลฟานได เซฟานเดอร์ฟลายผู้รักษาประตูจะเป็นน็อปเพิร์ดนะครับคู่นี้นะครับ head to head ย้อนหลังเข้าไปดูนะครับเหลือเชื่อเหมือนกันครับคู่นี้ถือเป็นบอลชื่อชั้นที่เกรดใกล้เคียงกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ head to head เจ็ดเกมหลังสุดที่เจอกันปรากฏว่าฝรั่งเศสครับสามารถชนะไปถึงหกเกมด้วยกันนะครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดังนั้นเกมนี้นะครับก็ฝรั่งเศสกำลังฟอร์มดีแบบนี้บุกไปเยือนเชื่อว่าฝรั่งเศสจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแล้วมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้ดังนั้นเกมนี้เชียร์ทีมชาติฝรั่งเศสไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับฟุตบอลอุ่นเครื่องนะครับให้เชียร์ทีมชาติอังกฤษไปได้เลยครับวันนี้เปิดบ้านเจอทีมชาติออสเตรเลียครับสำหรับทีมชาติอังกฤษครับหกนัดหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งไปห้านัดเสมอไปหนึ่งไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียวครับฟอร์มการเล่นช่วงหลังนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับวันนี้นะครับตัวหลักๆนำทัพโดยนักเตะอย่างแฮร์รี่เคนกัปตันทีมครับมีมาคัสแรดฟอร์ดครับมีฟิลโฟเดนน่าจะเป็นสามประสานในเกมรุกนะครับแดนกลางก็มีพวกทางเจมส์แมดดิสันนะครับน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมนี้เล่นร่วมกับทางจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ดีแคลนไรท์ครับส่วนเกมรับจะนำทัพโดยจอห์นสโตนแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายผู้รักษาประตูนี้จะเป็นทางจอร์แดนพิกฟอร์ดครับวันนี้เปิดบ้านนะครับเจอทีมอย่างออสเตรเลียซึ่งผลงานช่วงหลังนี้อย่างเน่าเลยครับห้าเกมหลังสุดในการลงเล่นชนะคู่แข่งเกมเดียวเท่านั้นครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับดูจากฟอร์มการเล่นแบบนี้ดูจากตัวผู้เล่นของทีมชาติอังกฤษที่แข็งแกร่งแบบนี้คนละเรื่องครับคนละชั้นเลยครับก็เชื่อว่าเกมนี้อังกฤษจะสามารถชนะได้แล้วก็จะเป็นการชนะมากกว่าสองประตูขึ้นไปครับเกมนี้เชียร์อังกฤษไปได้เลยนะครับเอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้นะครับไล่มาครับตีหนึ่งสี่สิบห้าให้เชียร์โปรตุเกสแล้วก็ฝรั่งเศสส่วนในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าบอลอุ่นเครื่องครับอีกคู่หนึ่งให้เชียร์อังกฤษไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ